สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านเลยนะครับ วันนี้เรามาพบกับเจ้า Cat 320D นะครับ อาการคันนี้นะครับแอร์ไม่เย็นนะครับ ตู้รั่วแอร์ตัน แล้วก็แผงระบายความร้อนตันฝุ่นนะครับ ก็ยัง ไม่ได้ แก้ไขเปลี่ยนตู้เปลี่ยนอะไรนะครับ เติมน้ำยาแอร์ใช้ไปก่อนนะครับ ไม่รู้จะอยู่ได้กี่วันรั่วหนักเลย มาขุดดินนะครับทำงาน รายเดือนนะครับเป็นรถเช่า ภาพโดยรวม โอเคนะครับรถอยู่สมบูรณ์มากเลยนะครับ แต่ว่า ตู้แอร์ตัน เติมเรียบร้อยแล้วนะครับ คันนี้ เดี๋ยวรอ10 ล้ออีกคันหนึ่ง ฝั่งนู้นก็จะเป็นเจ้าซานี่นะครับรอรับดิน จากรถ10 ล้อ ทางหนึ่งนะครับ บ่อดินเขาก็ รถเยอะพอสมควร เร่งงานกันสุดๆนะครับหน้าฝน เพราะว่าอยู่ ติดกับน้ำชีนะครับ ติดน้ำชีแล้วก็ ตอนนี้น้ำขึ้นแล้วนะครับ กลัวน้ำเข้านะครับต้องเร่งงานกันหน่อย